เอาทีนี้เดี๋ยวพาไปแล่บรรยากาศการเลือกตั้งในแต่ละจังหวัดเดี๋ยวไปแล่ไข่สุราษฎร์กันก่อนนะบรรยากาศการเปิดรับสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีแรกแต่ว่านี่วันแรกคึกคักกันตั้งแต่หัวเช้ากันเลยค่ะก็มีทางอดีตนายกอบจคนล่าสุดมีอดีตซ่อซ่ออดีตข้าราชการมาลงสนามเข้ารวมท้าชิงทั้งแม่แรกแต่ว่านี่หกคนด้วยกันค่ะ โดยแรกตะวานี้ค่ะเริ่มตั้งแต่แปดโมงหัวเช้าเลยนะคะที่อาคารศูนย์กลางการประชุมภาคใต้ตอนบนศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีการมีการเปิดรับสมัครการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นวันแรกค่ะโดยแรกตะวานี้ในส่วนของนายกอบจและก็ซ่ออบจสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะคะก็มีกองเชียร์มากันใช่ไหมมาให้กำลังใจผู้สมัครของตัวเองกันคึกคักค่ะการมีผู้สมัครนายกอบจเดินทางมาสมัครเนี่ยทั้งแมทหกคนด้วยกันใช่ไหมแต่ว่าในหัวเช้านี้มีมาห้าคน
อืม ครับ มาเมียครับ
มีห้าคนก็ประกอบไปด้วยนายพงศักดิ์จ่าแก้วคือกำนันซักค่ะเป็นอดีตนายกอบจคนล่าสุดก็คืออยู่ในกลุ่มของคนรักสุราษฎร์แล้วก็มีนางโซภากาญจนาหรือว่าปาโซอดีตซ่อซ่อสุราษฎร์ธานีกลุ่มพลังสุราษฎร์คนที่สามนายวิเชียรจันบัวหรือว่าทนายแก้วค่ะกลุ่มสุราษฎร์ก้าวไม่คนที่สี่นายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์หรือว่าคุณหมอหมุดสร้างค่ะอดีตนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีทีมพรรคประชาชนแล้วก็คนที่ห้าก็คือนายส้มพลสิงหพลค่ะอดีตผู้สมัครซ่อซ่อเขตซี่สุราษฎร์ธานีพรรคอนาคตไม่ทีมสุราษฎร์ยุคไม่แต่ละคนเนี่ยห้าคนนี้คือเข้ามาพร้อมกันก่อนเวลาแปดโมงครึ่งนะและการในส่วนของการรับสมัครการเลือกตั้งซ่ออบจค่ะก็มีการเลือกตั้งเนี่ยทั้งแมทสิบเก้าอำเภอสามสิบหกเขตค่ะก็มีผู้สมัครแต่ละเขตเข้ามายื่นใบสมัครชั้นเดียวกันค่ะ
ครับโดยนายจะนายชัชชัยโนตยศนะครับปลัดอบจในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยแกก็บอกว่าเนี่ยเมื่อมาพร้อมกันก่อนเวลาใช่ไหมจากนั้นก็มีการรับสมัครนะครับจับฉลากกันในการหาเสียงเลยก็ลำดับหนึ่งนะครับเอาหมายเลขหนึ่งเลยกันนายสมพลสิงหาพลนะครับหมายเลขสองกับนั่นพงศักดิ์จ่าแก้วหมายเลขสามเนี่ยนายวิเชียรจันบัวทนายแก้วหมายเลขสี่ปาโทโทภาการจนะหมายเลขห้านะครับคือนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์ซึ่งทุกคนก็พอใจในหมายเลขของตัวเองและพร้อมจ้าเสียงนะครับในขณะที่ลั่งเวลาสิบสองนาฬิกาก็มีผู้สมัครอีกหนึ่งคนคือนายกฤษนะครับบุญประทบนะครับการสกับมีหกคนครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราไปกวางเสียงของผู้สมัครกันเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจมานานแล้วนะครับ ที่จะ เสจะพัฒนาสุราษฎร์ธานีให้เป็น เป็นสุราษฎร์ที่ว่าเป็นเมืองหลวงของภาคใต้
แต่มันก็มีความสุขที่คนมาคอยเยอะแยะนะ ก็มาผมว่าวันนี้ฉลุยอย่างแรงเลย ผมนึกถึงชัยชนะเลยอ่ะ
สัมผัสประชาชนนะก็คือต้องการเปลี่ยนแปลงสูง ก็ ตอนนี้ก็คือมาด้วยความหวัง และมุ่งมั่นตั้งใจและก็มาคนแรกด้วยนะครับ
รู้สึกดีใจมาก ที่ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้เกียรติป้าโสลงนายกอบจ ป้าโสจะทำให้เต็มที่ค่ะ
ครับในส่วนของความพร้อมและความมั่นใจเนี่ยเราพร้อมและมั่นใจตั้งแต่เริ่มคิดและเริ่มทำนะครับก็ผมเชื่อมั่นในแนวทางที่พยายามที่จะเสนอให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเสนอวิธีการเสนอนโยบายต่างๆ
ก็บรรยากาศวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับในการต้อนรับนะครับ ผู้สมัครทั้งนายกทั้งสมาชิกด้วยความดียิ่งนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆนะครับ แล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ฝากถึงพี่น้องที่รับชมรับฟังตรงนี้ด้วยนะครับว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ เชิญชวนพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีนะครับ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในเขตพื้นที่ที่ท่านมีรายชื่ออยู่นะครับ
นะครับนั่นคือบรรยากาศของสุราษฎร์ธานีนะครับเนี่ยหลังจากเสร็จสิ้น การรับสมัครนะครับมาได้หมายเลขกันแล้วแน่นอนแล้วก็ผู้สมัครแต่ละท่านก็มาพบกับประชาชนและกองเชียร์ตัวเองแล้วที่ติดตามมารอให้กำลังใจกันโอ้เน้นหน้านะครับตรงเกรียงเชียร์กันคึกคัก บริเวณหน้าศูนย์กลางการประชุมสัมมนาภาคใต้ตอนบนตรงนี้แหละที่ศาลากลางนะทางนี้ในส่วนการรับสมัครการเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีต่อนะครับรับสมัครไปต่อถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมดูเวลาแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งก็ทุกวันนะครับแล้วก็จะมีการเลือกตั้งกันจริงๆครับเมื่อที่ท่านปลัดอบจย้ำนะครับคือวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดเวลาแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับนะ
ค่ะ
วันเสาร์นะรอบนี้เลือกตั้งกันวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ